ฮัลโหล test
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มองพนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
พระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วนาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมี หวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
หลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสรานด้วยความร่มเย็น
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสรานในความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ของแผ่นดิน เรารวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสรานในความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม
แม่นแล้วครับ ผมหันเสาเองกันนะ ตามมันหนอตามสากลนามันเสาห่างจากขอบหนึ่งฟุตหรือสามสิบเซนห่างไปเมตรเลย ไหนอ่านได้ขนาดนั้น
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มถึงน้ำตา แต่หากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มถึงน้ำตา แต่หากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจ จนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรง ได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็น ข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กเด็กเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรง สร้างธรรม บำรุงกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอทรงยิ่งยืนยงชั่วฟ้าพระลานาไม่เกษมสำราญ ขอทรงยิ่งยืนยงชั่วฟ้า ยิ่งยืนยิ่งยงชั่วกาล ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโดยแรงเท่าไร
ใจขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
ตั้งแต่ทำขึ้นมันจะซีเรียส มัน ผมพี่ครับผม น้องครับผม มีครับผมก็มี
เหรอ เออรออะไร
ค่ะแต่ละเพลงนี้สามารถ
รออะไร